อ๋อประตูใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปากมังกรนะครับที่เขาว่ากัน
เห็นคุณแมนบอก ใช่ครับ อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าเกิดปากกว้างปากใหญ่ก็สามารถรับทรัพย์รับโชคได้มากขึ้นนะครับแล้วประตูเองเนี่ยครับมันก็ต้องมีวิธีการแบบเข้าไปดูในบ้านด้วยว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยเจอกับอะไรบ้าง
ครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับคุณแมนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแมนมากนะครับที่
ครับ
เปิดโอกาสให้ผมและ aluframe เราเนี่ยได้มีโอกาสมาเยี่ยมบ้านนะครับหลังจากที่คุณแมนเข้าอยู่จริงแล้วแล้วก็
ครับผม
พอดีเราได้มีโอกาสว่าอลูมิเนียมของเราได้มีส่วนหนึ่งเข้ามาอยู่ที่บ้านคุณแมนก็ดีใจมากขอมาถ่ายวันนี้นะครับ
ครับผม ได้เลยครับยินดีมากแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่ประตูครับแทบจะทั้งหลังเลยครับพี่เปรี้ยว
ครับ ครับ ครับขอบคุณคุณแมนมาก
นะครับจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยประตูตรงนี้นะครับก็เป็นประตูหนึ่งที่ผมเนี่ย concern ที่สุดด้วยความที่ตอนมาวันแรกเนี่ย
ครับ
มาแต่เช้าเลยนะครับโอ้โหแดดจ้ามากแรงมาก
อืม
แล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นประตูไม้เดิมอะครับมันจะมีโอกาสที่จะสึกกร่อนตามเวลาหรือแม้แต่ซีดด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าอลูมิเนียมเนี่ยนะครับก็สามารถตอบโจทย์ได้มากที่สุดและอายุการใช้งานก็ค่อนข้างยาว
ครับ ซีด ครับครับ ครับ ครับคุณแมนใช่เลย
นะครับและความคงทนนี่คือทนจัดเลยครับแล้วก็ดีมากจริงๆแล้วก็สวยงามเหมือนไม้จริง
ครับ ครับ ครับขอบคุณคุณแมนมากครับที่เห็นนี่คืออลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมลายไม้นะครับ
ครับผม อ่า ครับ
ถ้าไม่เคาะไม่รู้นะครับ
ไม่รู้
นะครับ
ถึงจะรู้ว่าเป็นอลูมิเนียม
ใช่ใช่ครับแล้วเบาแล้วก็ทำความสูงได้แบบ4 เมตรเลยจริงๆนี่ก็สูงมากนะครับ
ใช่ครับ แต่จะบอกว่าอันนี้เป็นความสูงที่เขาบอกว่าน่าจะยากสุด
ครับ
ที่เคยเห็นมา
อ๋อครับผม
แถวแถวละแวกนี้
ครับแล้วก็กว้างด้วยครับคุณแมนครับครับทีนี้พอดีมันก็มีเรื่องของฮวงจุ้ยด้วยไหมครับเห็นคุณแมนบอก
ครับผม อ๋อประตูใช่ไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าประตูเนี่ยเปรียบเสมือนปากมังกรนะครับที่เขาว่ากัน
ใช่ครับ อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าเกิดปากกว้างปากใหญ่ก็สามารถรับทรัพย์รับโชคได้มากขึ้นนะครับแล้วประตูเองเนี่ยครับมันก็ต้องมีวิธีการแบบเข้าไปดูในบ้านด้วยว่า
ครับ อืม ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยเจอกับอะไรบ้าง
อืม
เราก็สามารถหาวิธีการในการป้องกันอย่างเช่นเจอบันไดแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ค่อยดี
ครับ
เจ้าบ้านจะไม่ค่อยกลับบ้าน ก็ต้องหาอะไร
อืม
partition อะไรบางอย่างมากั้นด้วย
ครับอันนี้เป็นความรู้เลยนะครับ
ครับผมเราพยายามต้องทำ foyer ให้มันมีแบบเหมือนประหนึ่งว่าโถงรับทรัพย์ที่ดีด้วย
อ๋อครับ
แบบพอเขากินเข้าไปปุ๊บก็เหมือนแบบเป็นเหมือนแบบเงินทองก็จะไปกองอยู่หน้าบ้านค่อนข้างเยอะ
ครับโห
อันนี้คือสิ่ง ที่เป็นความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ย
ครับนอกจากวันนี้ได้มาดูเรื่องของเรียมแล้วได้ความรู้จากคุณแมนด้วยนะครับ
ครับ นี่ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ผมใช้ของ
ครับ อ๋อ
aluframe ครับ
ครับครับคุณแมนใช่ใช่ครับที่คุณแมนบอกว่าพูดถึงเรื่องของการเสียงภายนอกใช่ไหมครับนี่เรามองออกไปตรงด้านนี้เราเห็นน้ำตกสวยเลยที่คุณแมนพูดถึงนะครับ
อือฮึ ครับ
เนี่ยชุดบานเปิดนะครับผมและที่ตรงนี้เราใช้เป็นบานเปิดยูโรเลยนะครับคุณแมนเพราะฉะนั้นเราจะเน้นเรื่องของการเสียงระบายน้ำเนี่ยน้ำฝนทุกอย่างออกมานี่ไม่มีทางเข้าบ้าน
อ่า ครับ
นะครับไอชุดบานเปิดของผมเนี่ยออกแบบมาให้รองรับกระจกได้ถึง30 มิล
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นกระจกเราจะเล่นกระจก insulate กันเสียงหรือจะเป็นกระจกลามิเนตอะไรได้หมดเลยครับคุณแมนแล้วก็อุปกรณ์ก็เหมือนเดิม
อือฮึ
aluframe เราสามารถใช้อุปกรณ์ได้ทุกรุ่นนะครับ สวยมากครับคุณแมน
ครับก็ว่าทำไมเงียบมากเลยครับเหมือนจะหลับอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลานะครับ
<laughs> จริงๆครับท่านี้ถ้าเปิดปุ๊บนี่ได้ยินเสียงน้ำเลยนะครับ
ถ้าปิดไม่ได้ยินเลยเห็นไหม
ครับเงียบจริงครับ แล้วก็รองรับมุ้งทุกรุ่นนะครับนี่คุณแมนใส่มุ้งด้วยไหมครับ
ใส่ครับนี่ใส่เฉพาะบานกลาง
ครับเราดีไซน์มาให้รองรับมุ้งครับให้ใส่มุ้งจีบเรียบร้อยครับ
ใช่
ครับ ครับอันนี้เป็นบานเฟี้ยมที่เราทำเป็นสำหรับภายในนะครับรางที่เห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่าเป็นรางสำหรับภายในมันจะไม่มีการเดินสะดุด เพราะว่ามันเป็นตัว U ฝังลงไปด้านล่างนะครับรองรับน้ำหนักได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ ตัวบานอันนี้จะเป็นรูปแบบของเรียกว่าถ้าเป็นภาษาของบานเฟียมจะเรียกว่า4 2 2 1 2 3 4มี4บานนะครับแบ่งไปข้างละ2แต่จริงๆแล้วของ aluframe เราเนี่ยสามารถทำได้ทุกรูปแบบจะแบ่งยังไงก็ได้พื้นที่กว้างกว่านี้จะเป็น6บานแล้วแบ่งเป็น6 3 3ก็ได้ข้างละ3หรือจะเป็น6 1 5ก็ได้คือข้างที่กองไปเป็นเฟียมเนี่ยพับไปเลย5แต่อีกด้านหนึ่งที่เขาออกทุกวันเนี่ยเป็น1บานใหญ่ก็สามารถทำได้นะครับ แล้ว aluframe เราออกแบบมาอย่างที่ บอกตลอดเลยนะครับว่าอุปกรณ์เราเนี่ยสามารถใช้ได้กับทุกยี่ห้อจริงๆเราไม่ล็อกสเปคเพราะว่าเพื่อป้องกันการใช้งานระยะยาวนะครับ บางทีลูกค้าอยู่กันไปเนี่ยใช้ไปถึง 7-8 ปีหรือ10 ปีเนี่ยถึงเวลาเสีย ถ้าช่างแถวบ้านก็สามารถทำได้ก็คือเปลี่ยนเลยสามารถซื้อยี่ห้อทั่วไปหรือยังจะใช้ยี่ห้อเดิมอยู่เป็นแบรนด์เดิมอยู่ก็สามารถทำได้นะครับเราออกแบบมาเพื่อให้ลดปัญหาเรื่องของการที่จะต้องดูแลรักษาภายหลังนะครับไม่มีการล็อกสเปคนะครับแล้วก็ aluframe เราสามารถทำได้ทุกสีเพราะเราเป็นโรงงานเองอย่างที่เรียนนะครับ สามารถทำได้ตั้งแต่การชุบ anodize ซึ่งมันเป็นการชุบผ่านกระแสไฟฟ้านะครับ <coughs> แล้วก็มีการพ่นนะครับอันนี้เป็นพ่น powder coating ระบบสีเหมือนรถยนต์นะครับก็มีการรับประกันเป็นสีภายนอก 10-15 ปี ที่เห็นเนี่ยอันนี้เป็นสีดำซาฮารานะครับ ครับส่วนความกว้าง ทำได้ ไม่จำกัดนะครับแต่ความสูงเนี่ย สูงมากครับได้ถึง4 เมตรหรือ4 เมตร 50ก็ยังทำได้นะครับ โดยที่น้ำหนักก็ยังเบาอยู่และแข็งแรงเรามีขนาดเฟรม9 เซนและ10 เซนนะครับแล้วแต่งานปูนหรืองานโครงสร้างของลูกค้าเราก็สามารถปรับตัวเข้าหาได้หมดนะครับ
นี่ครับเป็นบานประตูนะครับชั้น 2ครับมีอยู่ 2ห้องที่ใช้ของ
ครับคุณแมน ครับ
aluframe ครับก็คือห้องพระกับห้องทำงาน
ครับ อ๋อครับคุณแมนนี่ครับแล้วก็อย่างที่เห็นนะครับสีดำซาฮารานะครับเป็นผิวนี้เลยแล้วก็ดัดโค้งล้อกันทั้งหลังเลยนะครับอันนี้เป็นบานเปิด สวยครับคุณแมนครับแล้วก็เราก็ยังคาดลายด้วยนะครับเนี่ย
ครับ
ติดคาดลายด้วยนะครับ ครับแล้วระบบล็อกของเราครับก็สามารถใช้อันนี้ single lock นะครับจริงๆเราสามารถทำเป็น
ครับผม
multi-point ได้ครับคุณแมนจริงๆล็อกบนล่างเลยเพื่อความแข็งแรงแต่นี่ภายในเราไม่จำเป็น
ครับ
ก็อย่างนี้ก็ได้แล้วอันนี้ก็แข็งแรงมากแล้ว ครับ
และนี่ครับคือหลังบ้านครับ
ครับ
ผมชอบตัวนี้มากครับพี่เปรี้ยว
ครับคุณแมน
ด้วยความที่หนึ่งตรงตามที่ interior ออกแบบ
ครับ
จาก inspiration ของผม
อืม
เพราะว่าจริงๆหลังบ้านตรงนี้นะครับผมชอบให้มันมีความเป็นไม้มากที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็สังเกตไหมครับว่าต้นไม้หรือแม้แต่พื้นระแนงไม้ต่างๆจะเป็นไม้เยอะมากๆและตรงเนี้ยดูแบบถูกใจเพราะว่าสีเหมือนไม้จริง
อืม ครับครับ อืมครับตอนนี้ก็เหมือนกับที่เราเห็นหน้าบ้านนะครับ
อ่าฮะ
ก็ลายเดียวกันเลยครับ
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่า aluframe เราทำได้ทุกอย่างเราก็ทำลายไม้ขึ้นมาตามความต้องการที่คุณแมนบอกนะครับบานหน้าบ้านกับตรงนี้ก็เลยเป็นสีเดียวกันและอันนี้มันก็จะเป็นบานเลื่อนด้วยนะครับ
อือฮึ ครับ
ครับให้
บานเลื่อนนี่
ครับ นี่สามารถเปิดได้นะครับพอเปิดแล้วนอกจากเปิดแล้วเนี่ย เวลาที่เรารู้สึกว่าเราอยากปิดแล้วมันยังสามารถปรับได้ครับ
ครับ นี
ครับ
่
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับตอนนี้
สามารถที่จะให้อากาศถ่ายเทได้แล้วก็ดูแบบ
ใช่
จาก private ก็ได้อยากจะแบบ
ครับ
มองวิวข้างนอกก็ได้ได้หมดเลย
ครับผมก็ปรับได้
คืออันนี้ดีมากเลยครับพี่เปรี้ยวคือถูกใจที่สุดเลย
โอ้ขอบคุณครับ
ฮวงจุ้ยบ้านต้องเป็นสี่เหลี่ยม
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นการที่เรามีการเติมเต็มพื้นที่ตรงนี้ทำให้บ้านดูเป็นสี่เหลี่ยมอย่างสมบูรณ์
อืมครับ
การที่เราไม่ได้มีตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบช่องเว้าเข้าไปอะไรเงี้ยครับ
อ่าครับเพราะอันนี้มันจะเป็นลานซักล้างด้านหลังใช่ไหมครับครับมันก็จะตอบโจทย์เรื่องฟังก์ชันหลังบ้านเนี่ยครับแล้วก็บังแดดได้ด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นห้องของเมดที่เขานอนกันด้วยเพราะฉะนั้นในการที่เรามีที่ปิดที่ดูมิดชิดก็จะเป็นความปลอดภัยดูแบบส่วนตัวมากขึ้น
อืม ครับ อ๋อครับโอ้ครับคุณแมนใช่แล้วเราก็สามารถล็อกได้ด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
ตัวนี้บานเลื่อนแล้วผมมีตัวล็อกด้วยเราก็สามารถล็อกให้เหมือนที่คุณแมนบอกแม่บ้านก็รู้สึกปลอดภัยนะครับแล้วก็มีระบบระบายน้ำนะครับ ด้านล่างเราระบายน้ำได้ด้วย
ดีเลยครับตัวนี้คือถูกใจมากหลายๆคนมาดูงานที่บ้านนี้
นะครับครับ โอ้ครับคุณแมน
บอกว่าชอบตัวนี้มาก
ครับโหต้องขอบคุณคุณแม่นะครับ
ผมยินดีมากๆเลยครับตัวนี้คือสวยมาก
ได้โชว์ทุกอย่างเลยครับขอบคุณมากเลยครับ